สวัสดีครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับก็เนื่องจากว่าเกิดอาการตันนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับแล้วก็นึกขึ้นได้นะครับว่าอยากจะทำคลิปคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปสอนให้กับเพื่อนๆที่ใช้แอป lumafusion ตัดต่อนะครับแล้วก็อยากจะได้ตัวข้อความสวยๆเลยนะครับเหมือนกับในตัวอย่างอันเนี้ยที่ผมเคยทำคลิปสอนไปก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นคลิปเงียบครับก็เลยเดี๋ยวมาทำคลิปนี้อีกทีหนึ่งนะครับตั้งใจว่าจะลองทำอีกคลิปหนึ่งนะครับในการที่ทำแล้วก็บรรยายไปด้วยแบบนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าคลิปนี้จะค่อนข้างยาวนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมจะค่อยๆทำแล้วก็สอนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่พอที่จะมีเวลาแล้วก็สนใจอยากจะทำข้อความสวยๆนะครับแล้วก็เอาไปใช้กับแอปตัดต่อ lumafusion ของเราโดยที่กำหนด Keyframe ให้มันเคลื่อนไหวนะครับทำออกมาแล้ววิดีโอของเราดูดีแน่นอนนะครับเพราะว่าข้อความก็สวยแล้วก็กำหนด Keyframe การเคลื่อนไหวด้วยนะครับยิ่งทำให้คลิปของเรานั้นดูดีเลยนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเพื่อนๆที่สนใจเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับว่าวิธีการทำข้อความสวยๆแบบนี้ทำยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มทำนะครับเราจะใช้แอปในการทำตัวข้อความอันนี้ก็คือ Affinity Designer นะครับสำหรับใครที่ติดตามช่องผมมานะครับก็จะรู้นะครับว่าผมจะใช้แอปอยู่ 2-3 แอปในการทำคลิปแล้วก็ทำปกคลิปวิดีโอแล้วก็รวมถึงการทำข้อความสวยๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับก็คือตัว Affinity Designer นั่นเองนะครับหน้าตาของแอปก็จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับนี่คือตัว Affinity Designer นะครับแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือตัว Affinity Photo นะครับตัวนี้จะเป็นแอปที่เอาไว้ตกแต่งรูปภาพนะครับก็คืออารมณ์ประมาณเดียวกับ Photoshop เลยนะครับแล้วก็ตัว Affinity Designer เนี่ยมันก็คืออารมณ์เดียวกับตัว Illustrator นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เอาไว้ใช้ทำพวกไฟล์ที่เป็นเวกเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงตัวข้อความที่เราจะทำกันในคลิปนี้ด้วยนะครับโอเคเมื่อพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลยครับเปิดตัว Affinity Designer ขึ้นมานะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่มากๆเลยที่ยังไม่เคยใช้ตัว Affinity Designer เนี่ยเดี๋ยวผมจะค่อยๆทำไปนะครับในเบื้องต้นก็จะอธิบายในส่วนที่เราจะทำในคลิปนี้นะครับเข้ามานะครับก็จะเจอโปรเจกต์งานที่เราทำค้างเอาไว้นะครับแบบนี้ทีนี้ผมก็จะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่เลยนะครับวิธีการให้มาแตะที่ปุ่มบวกตรงนี้ครับจากนั้นก็มาที่เมนู New Document ตรงนี้ครับจิ้มขึ้นมา1ครั้งนะครับเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนเมนูตรงนี้นะครับเป็นเว็บนะครับแล้วก็ มาเลือกตรงแถวที่2เนี่ยนะครับมันจะเป็น preset สำเร็จรูปมาให้เรานะครับก็อารมณ์เดียวเหมือนกับเวลาที่เราสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาในแอป lumafusion นะครับแล้วก็เราเลือกขนาดของตัวคลิปวิดีโอที่ต้องการนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับผมจะทำเป็นขนาด 16:9 ที่เป็นไฟล์ 4K เลยนะครับก็จะมาเลือก preset ตรงนี้ครับ QFHD เนี่ยนะครับก็คือตัว 4K นะครับที่มันจะมีตัวเลขบอกตรงนี้นะครับก็คือ 3,840 คูณ 160 นะครับ แล้วก็ขนาด 16:9 นั่นเอง จิ้มเลือกไปเลยครับ ถัดมาตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็มาจิ้มเลือกตรงนี้นิดนึงครับ ตรง transparent background นะครับ ก็คือโปรเจกต์นี้เราจะทำโดยที่ให้มันเป็นพื้นหลังโปร่งใสนั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงอื่นๆไม่ต้องติ๊กอะไรเลยนะครับ ตั้งค่าแค่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ 3 จุด เสร็จแล้วก็แตะเครื่องหมายโอเคครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่โปรเจกต์งานนะครับ นี่ก็คือหน้าตาการทำงานของตัวแอป Affinity Designer นะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะสร้างตัวข้อความขึ้นมานะครับสำหรับการสร้างข้อความในแอป Affinity Designer เนี่ย ให้เรามาที่แถบเครื่องมือด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ แล้วก็สังเกตที่ ตัวเครื่องหมายตัว A ตัวด้านล่างตรงนี้นะครับ จิ้ม 1 ครั้ง แล้วก็ใช้ตัวดินสอนะครับ หรือว่าเมาส์จิ้มค้างแล้วก็ลากไว้แบบนี้ ก็จะเป็นการสร้างข้อความนะครับ แล้วก็รวมถึงในขณะที่เราแตะค้างแล้วลากเนี่ย ก็จะเป็นการปรับขนาดของตัวข้อความไปในตัวด้วยนะครับ เบื้องต้นเราก็จะเอาขนาดประมาณนี้นะครับ ข้อความเสร็จแล้วครับก็พิมพ์ข้อความได้เลยครับ สมมุติว่าเอาข้อความแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะเปลี่ยนสีให้กับข้อความนะครับ ก็ลากคลุมแบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูขวามือตรงนี้นะครับ จะสังเกตถาดสีนะครับ จิ้มเปิดขึ้นมาแบบนี้ ถาดสีที่อยู่ด้านบนณตอนนี้นะครับ ของผมเป็นสีเหลืองเนี่ยก็คือการเปลี่ยนสีให้กับข้อความนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนสีก็คือใช้เครื่องมือวงล้อสีนี้เลยในการเปลี่ยนสี เบื้องต้นเอาเป็นสีนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นการถ้าเราสลับขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นการใส่ขอบให้กับตัวข้อความนั่นเองนะครับ แล้วก็แอปนี้เนี่ยเวลาที่เราต้องการจะซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ หรือว่าซูมเข้าซูมออกเนี่ยใช้ 2 นิ้วแตะที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ ทางนิ้วนะครับเข้าออกก็จะเป็นการซูมเข้านะครับ แล้วก็ซูมออกแบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับไอตัวที่ผมบอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการใส่ตัวขอบของข้อความนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะยังไม่ใส่นะครับ ปิดไปก่อนวิธีการปิดการใส่ขอบของข้อความก็ให้จิ้มเลือกที่เมนู Quick Color ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ลบไปก่อนนะครับ แล้วก็สลับตัวถาดสีตัวนี้ขึ้นมาไว้แบบเดิมนะครับสำหรับการ fill หรือการเติมสีให้กับตัวข้อความ เสร็จแล้วครับขั้นตอนต่อมาผมจะปรับตำแหน่งของข้อความให้ตรงกับที่เราต้องการนะครับ เราก็ใช้เครื่องมือตรงนี้นะครับ อันแรกเลยซ้ายมือที่เรียกว่าเครื่องมือ Move Tool นะครับ ทุกครั้งที่จะมีการเคลื่อนย้ายวัตถุที่อยู่บนงานของเรานะครับ ให้มาจิ้มที่เครื่องมือ Move Tool นี้ก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นกรอบสีน้ำเงินขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็สามารถจิ้มเลือกข้อความ เลื่อนไปเลื่อนมาได้เลยสำหรับตัวเส้นสีเขียวๆที่ปรากฏขึ้นเนี่ยก็หมายความว่าข้อความมันก็จะอยู่ตรงตำแหน่งกลางจอนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับตัวเส้น guideline นะครับ เราสามารถเปิดใช้งานตัวเมนูนี้ได้ที่เครื่องมือตรงนี้มาที่เมนูนี้นะครับ แล้วก็มาที่เครื่องมือ snapping นะครับ ของเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้เปิดตรงนี้เป็น enable snapping ไว้เนี่ย ก็มาเปิดนะครับให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้แล้วก็กด Done นะครับ การใช้งานตัวเส้นไกด์หรือว่าเส้นตัวแม่เหล็กตรงนี้มันก็จะเปิดให้เราแล้วนะครับ เวลาที่เราเลื่อนไปใกล้ๆนะครับตำแหน่งที่มันเป็นจุดตรงกลางเนี่ยมันก็จะแสดงขึ้นมาให้เราแบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้เป็นเครื่องมือที่เป็น guideline ได้นะครับ วางตำแหน่งครับ แล้วก็จากนั้นถ้าเราอยากจะเปลี่ยนตัวฟอนต์นะครับ เราก็สามารถที่จะ double tap ที่ตัวข้อความได้เลยนะครับ ในขณะที่อยู่ที่ เครื่องมือ Move Tool นะครับ Double Tap เข้าไปนะครับ แล้วก็ลากคลุมนะครับ แล้วก็มาที่เมนูด้านล่างตรงนี้ครับ จะปรากฏตัวแถบการเปลี่ยนฟอนต์ให้เรานะครับ เราก็เลือกเปลี่ยนฟอนต์เอาตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ในเบื้องต้นผมก็จะใช้ฟอนต์นี้เลยนะครับ FC Sound นะครับ แล้วก็ประมาณนี้ครับผมเสร็จแล้วนะครับ ในการสร้างข้อความแล้วก็วางตำแหน่งรวมถึงการเปลี่ยนฟอนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้ขั้นตอนต่อมาก็คือเป็นการตกแต่งข้อความของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าตัว Affinity Designer เนี่ยมันสามารถตกแต่งข้อความได้หลายมิติหลาย layer นะครับ ตามที่เราจะ create เลยนะครับ วิธีการก็คือก่อนที่เราจะไปแต่งข้อความเนี่ยให้เราทำการแปลงตัวข้อความนี้ให้ไปเป็นไฟล์ curve ก่อนให้เรียบร้อยนะครับ ไฟล์ curve คืออะไร ไฟล์ curve มันก็คือเป็นการแปลงข้อความเนี่ยให้เป็นไฟล์ที่เป็นไฟล์เวกเตอร์นั่นเองนะครับ เพราะว่าในขณะที่มันยังอยู่ที่ไฟล์ที่เป็นข้อความแล้วเปลี่ยนข้อความได้แบบนี้เนี่ยมันจะตกแต่งได้ยากนะครับ ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นไฟล์ curve ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โดยที่เราอยู่ที่เครื่องมือ Move Tool แบบนี้นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปทำเนี่ยให้เพื่อนๆเปิดตัวเมนูนี้นะครับที่เรียกว่า Layer นะครับ เปิดขึ้นมาเลย เราจะเห็นว่ามันจะมีงานของเรานะครับ ปรากฏเป็น layer อยู่ตรงนี้ เราจะได้ทราบนะครับว่าเราทำงานอยู่บน layer ไหนนะครับ จากนั้นนะครับให้มาที่เมนูตรงจุด 3 จุดตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเมนูที่ชื่อว่า Convert to Curve นะครับ จิ้มเลือกไปเลยนะครับ แล้วก็สังเกตตรง layer ข้อความของเราตรงนี้นะครับ มันจะแปลงข้อความออกมาเป็นไฟล์ Curve แต่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของกรุ๊ปมันจะกรุ๊ปรวมกันเอาไว้แบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยให้เราจิ้มเลือกกรุ๊ปเอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็กลับมาที่เมนูเดิมครับ จุด 3 จุด เราทำการ ungroup มันนะครับ ก็คือ ungroup มันออกมาจากกรุ๊ปให้เรียบร้อยนะครับ เลือก ungroup all โอเค มันก็จะถูกแยกออกมาเป็น layer แบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เราจะทำต่อเนื่องเลยนะครับ สังเกตดูตัว layer แต่ละ layer ที่ถูก ungroup ออกมาเนี่ยถูกเลือกเอาไว้นะครับ วิธีการดูคือมันเลือกเอาไว้มันจะเป็นสีเทานะครับ ให้เลือกเอาไว้แบบนี้นะครับ วิธีการเลือกหรือว่าไม่เลือกตัว layer เนี่ยก็คือใช้วิธีการสไลด์ดินสอไปด้านซ้ายหรือด้านขวาแบบนี้นะครับ เป็นการเลือก layer นั้นๆเอาไว้ ซึ่งตอนนี้มันเลือกเอาไว้นะครับ หลังจากที่เรา ungroup มาเมื่อสักครู่นี้ เราก็จะทำการนะครับแปลงอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ให้เหลือแค่ layer เดียวนะครับ โดยที่มาที่เมนูเครื่องมือจุด 3 จุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เลือกที่เมนู Add ตัวนี้นะครับ จิ้มเลือกเลย แล้วก็จะสังเกตเห็นว่าข้อความของเราเนี่ยจะเหลือแค่ layer เดียวแล้วนะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะมาสู่ขั้นตอนการตกแต่งข้อความนะครับ ซึ่งในขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะตกแต่งข้อความด้วยการ ซ้อนตัว stroke ของข้อความเข้าไปนะครับ จะกี่ชั้นก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวในเบื้องต้นเนี่ยเรามาดูวิธีการทำ stroke ให้กับตัวข้อความก่อนนะครับ หรือเป็นการซ้อนข้อความเพื่อตกแต่งนั่นเอง วิธีการก็คือนะครับในขณะที่เราเลือกตัว layer เอาไว้แบบนี้นะครับ มาที่เครื่องมือนี้นะครับที่เรียกว่า Appearance Studio นะครับ จิ้มไป 1 ครั้ง จะสังเกตเห็นว่ามีเมนู Stroke แล้วก็มีเมนู Fill นะครับ Fill ก็คือเป็นการใส่สีของข้อความนั่นเองนะ ตอนนี้มันเป็นสีชมพูแบบนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ Stroke เนี่ยมันขึ้นแบบนี้ มันหมายความว่ายังไม่มีการใส่ stroke นะครับ ก็ให้เราเลือกจิ้มมาเลือกที่เมนู Stroke แบบนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็เปิดถาดสีขึ้นมา นะครับ แล้วก็ปรับ stroke ได้เลยครับ สีของ stroke โดยใช้เครื่องมือ Color Wheel ตรงนี้นะครับ หรือจะใช้เครื่องมืออื่นๆก็ได้นะครับ ในการเลือกสีนะครับ ตรงนี้สามารถจิ้มเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนโหมดของการเลือกสีได้นะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยผมจะใช้เป็น Color Wheel ตรงนี้นะครับ สมมติลองใส่สีไปสักสีหนึ่งนะครับ เป็นสี ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สีเหลืองๆก็ได้แบบนี้นะครับ ไอตัวความหนาของตัวขอบข้อความเนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้นะครับ มาที่เครื่องมือตรงนี้ครับ ด้านล่างถาดสี เสร็จแล้วก็มาสไลด์เนี่ยนะครับ สไลด์ไปสไลด์มานะครับ หรือว่าจะจิ้มที่ตัวเลขเพื่อเปิดเป็นตารางขึ้นมาแล้วพิมพ์เป็นตัวเลขเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับตรงนี้ เดี๋ยวลองใส่ไปเลข 10 ใหญ่ไหมเหมือนจะใหญ่ไปนิดนึง ผมปรับลดไปนิดนึงแล้วกันนะครับ ประมาณสักเลขแถวๆนี้นะครับ เราสังเกตดูดีๆนะครับ ถ้าเราปรับให้มันใหญ่ขึ้นใช่ไหมฮะ จะสังเกตเห็นว่าตัวขอบของข้อความเนี่ยมันจะกินเข้าไปในตัวข้อความ เนี่ยครับ ถ้าเราปรับเห็นไหมครับ มีวิธีแก้ก็คือให้เพื่อนๆนะครับ เปิดเมนู Advanced ตรงนี้ขึ้นมาครับ จิ้มเปิดมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มองมาที่เมนู Order ตรงนี้นะครับ เดิมทีมันจะเลือกตัวนี้เอาไว้ ให้เพื่อนๆมาเลือกตัวนี้ครับ สังเกตเห็นว่าตัวขอบของข้อความที่เราใส่เนี่ย มันจะไม่ซ้อนทับด้านบนนะครับ แต่มันจะไปซ้อนอยู่ด้านล่างนะครับ คราวนี้เวลาเราปรับก็สามารถปรับแต่งได้เลยนะครับ เสร็จ 1 ขั้นตอนครับในการใส่ขอบให้กับข้อความ อย่างที่บอกครับ Affinity Designer มันสามารถที่จะตกแต่งข้อความได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เราจะทำการซ้อนอีก1 layer นะครับ ซ้อนตัว stroke นะครับ เพื่อทำให้มันดูมีหลายหลาย layer หลายชั้นนั่นเองนะครับ ก็มาที่เครื่องมือ Appearance เหมือนเดิมครับ รอบนี้จะสังเกตเห็นไหมครับว่าตัว stroke เมื่อสักครู่นี้ถูกเปลี่ยนเป็นสีที่เราเลือกแล้ว เราจะเพิ่ม stroke เข้าไปอีกนะครับ layer ของ stroke ก็คือว่ามาจิ้มเลือกที่เมนูเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ จิ้มหนึ่งครั้งจะสังเกตเห็นว่ามี stroke โผล่ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าอันนี้คือสำหรับเมนู stroke นะครับ ลบก็คือตัวนี้ ถ้าเมนูตัวนี้ก็จะเป็นการ fill นะครับ เพิ่ม layer fill ก็คือตัวสีของข้อความนะครับ เพราะฉะนั้น fill เนี่ยเราจะไม่เลือก เราจะเลือกเป็น stroke นะครับ จิ้มหนึ่งครั้งนะครับ แล้วพอเราเลือกเนี่ยตัว layer stroke มันจะมาซ้อนต่อจากตัวเมนู fill ทุกครั้งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องขยับมันนะครับ โดยการแตะค้างแล้วก็ลากลงมาวางไว้ด้านล่าง เพราะว่ามันจะต้องอยู่ล่างสุดนึกภาพออกใช่ไหมครับ เวลาที่เราเลือก layer ไหนเนี่ยสังเกตจุดเล็กๆ ตรงนี้นะครับ มันจะปรากฏอยู่ที่ด้านหน้า layer ที่เราเลือกนะครับ ตอนนี้เราเลือกที่ stroke ตัวนี้ เราก็เปิดถาดขึ้นมาเหมือนเดิมครับ รอบนี้เราจะเปลี่ยนสีดูนะครับ ลองเปลี่ยนเป็นสีอื่นบ้างนะครับ สมมุติว่าเป็นสีม่วง แล้วก็เปิดตัวแถบตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ปรับขนาดของ ขอบที่เราใส่เข้าไปซ้อนอยู่ด้านหลังนะครับเราจะใส่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ประมาณนี้ แล้วต้องการใส่ซ้อนเข้าไปอีกนะครับทำเหมือนเดิม เลือกที่เมนู Appearance ครับ แล้วก็ เลือกเปิดเมนู Stroke ขึ้นมานะครับ เพิ่ม layer แล้วก็เอามาไว้ด้านล่างแบบนี้ เปิดถาดสีขึ้นมาครับ แล้วก็เลือกสีที่ต้องการ เดี๋ยวรอบนี้ผมลองเลือกเป็นสีดำดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ ปรับขนาดของสีให้ใหญ่ขึ้นมา ประมาณนี้ ถ้าจะเปลี่ยนสีนะครับ ถ้าไม่เอาสีดำก็เปิดถาดสีขึ้นมาครับ แล้วก็เปลี่ยนสี ลองเปลี่ยนสีดูก็ได้นะครับ เรื่องสีเนี่ย อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เอาที่ตัวเองชอบนะครับ ให้ได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ สีนี้แล้วกัน โอเค สมมตินะครับ อันนี้เราสามารถทำไปได้เรื่อยๆนะครับ เพิ่ม layer stroke ตรงนี้ จะกี่ชั้นก็แล้วแต่เลย แล้วแต่การจะดีไซน์เลยนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาตรงนี้นิดนึง เวลาที่เราทำไปแล้วเราอยากจะไป ตกแต่งหรือไปแก้ไข layer stroke ก่อนหน้าที่เราทำเอาไว้ก็ง่ายๆครับ เปิดตัว Appearance ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปเลือก layer ของ stroke นั้นที่เราต้องการจะแก้นะครับ สมมติว่าผมจะเพิ่ม ขอบของสีม่วงให้ใหญ่ขึ้นมานิดนึง ก็มาจิ้มเลือกที่ตัว stroke ของตัวสีม่วงนะครับ แล้วก็ มาปรับตรงนี้เหมือนเดิมครับ โอเคครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ สมมุติว่าผมเสร็จละ อยากจะใส่ให้ตัวข้อความของเราเนี่ยมีมิตินะครับ อยากตกแต่งอื่นๆเพิ่มเติม อย่างเช่น ผมจะใส่ตัวความเป็น 3D ให้กับตัว stroke ด้านล่างสุดที่เราใส่ไป layer สุดท้ายนะครับ มาเลือก stroke ค้างเอาไว้แบบนี้ แล้วก็มาที่เมนู Effect ตรงนี้ครับ เปิดขึ้นมา แล้วก็มาเลือกที่เมนู 3D ครับ เปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ จะสังเกตเห็นว่า ตัว stroke เราเนี่ยมันจะเป็นเหมือน 3D นะครับ เราสามารถที่จะปรับรายละเอียดของตัว 3D นี้ได้นะครับ โดยที่จิ้มตรงนี้ครั้งหนึ่ง แล้วก็สังเกตที่เมนูด้านล่างตรงนี้นะครับ มาเลือกที่เมนู Radius ครับ ปรับ Radius ดูครับ มันจะเป็นการปรับการแสดงผลของเอฟเฟกต์นั้นๆนะครับสมมติว่าเอาแค่นี้ก็จะได้ประมาณนี้เนี่ยครับ เสร็จในส่วนของการสร้างข้อความขึ้นมาละ ทีนี้จะมีอีกหนึ่งอย่าง เราจะสังเกตเห็นว่าข้อความที่สวยๆนะครับ ตามเพจตามเว็บไซต์ หรือตามสื่อต่างๆ ที่เราเห็นเนี่ย มันจะมีตัวคลื่นที่มีซ้อนเข้าไปในตัวข้อความอีกนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มมิติให้กับข้อความให้มันดูสวยนะครับ แอป Affinity Designer ก็สามารถทำได้ง่ายๆครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาที่เมนู Layer ตรงนี้ก่อน จิ้มเลือกตัว Layer อันนี้เอาไว้แบบนี้นะครับ จากนั้นครับมาที่เมนูจุด3จุดตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วสังเกตที่เมนูตัวนี้นะครับ Insert Inside ครับ ให้เพื่อนๆเลือก Insert Inside ครับ จิ้มเลือกไปเลย แล้วก็มาที่เครื่องมือ Pen Tool ตรงนี้นะครับ Pen Tool จิ้ม1ครั้ง แล้วเราก็ จิ้มบริเวณพื้นที่ว่างนะครับ ทั้งหมด 4 จุดนะครับ โดยที่เริ่มจากจุดที่ 1 จุดที่ 2 จุดที่ 3 แล้วก็จุดที่ 4 มาบรรจบกันคือจิ้มเลือกตรงจุดนี้นะครับ จิ้มเลือกตรงจุดที่เราเริ่มต้น แบบนี้นะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่สังเกตเมนูด้านล่างตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ให้เลือกใช้แค่เมนู Fill นะครับ เพราะฉะนั้น Color ตรงนี้ก็คือเป็นการ สีที่อยู่ตรงเส้นขอบนะครับ จิ้มเปิดขึ้นมาแล้วก็มาเลือกตรงนี้ครับ ปิดการใส่ขอบนะครับ ให้เป็นสีขาวแบบนี้เลย ส่วนเมนู Fill ตรงนี้เปิดนะครับ แล้วก็มาเลือก Fill นะครับ เพื่อใส่สีที่เราต้องการ ลองเลือกสีที่เราต้องการครับเบื้องต้นผมลองเลือกเป็นสี ลองสีนี้นะครับ สีที่ใกล้ๆกัน แบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้มาจิ้มที่ Edit Mode ตรงนี้เพื่อที่เราจะไปปรับแต่ง ตัวความโค้งของตัวเงาที่อยู่ในข้อความเนี่ยอีกทีหนึ่งนะครับ จิ้มตรง Edit Mode ก่อนนะครับ เสร็จแล้วใช้ดินสอหรือปากกานะครับ จิ้มบริเวณที่เส้นนะครับ เพื่อทำการดัดนะครับ ให้มันเป็นเส้นโค้งปรับแต่งได้เลย แบบนี้เห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่ามีขอบเส้นโค้งเงาอยู่ด้านในข้อความนะครับ เพิ่มจุดหักเหก็จิ้ม1ครั้งนะครับ แล้วก็ดัด ประมาณนี้เห็นไหมครับ เราก็จะได้เงาที่เป็นโค้งๆอยู่ในตัวข้อความหรือว่าคลื่นสีที่อยู่ในตัวข้อความอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ข้อความของเราก็จะมี detail ครับ มีการซ้อนของ stroke นะครับ แล้วก็มีการใส่ตัวเงาเข้าไป นี่ก็เสร็จสิ้นของการทำตัวข้อความใน Affinity Designer นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการ ดีไซน์เรื่องสี เรื่องการซ้อน stroke นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆจะใส่ตัว Shadow เข้าไปให้กับตัวเงานี้ก็ได้นะครับ โดยที่มาเลือกที่ Layer ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็มาเปิดตัว Effect ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาที่ Outer Shadow นะครับ ตรงนี้ จิ้มเลือกนะครับ แล้วก็แตะตรงชื่อมันนะครับ ครั้งหนึ่ง แล้วก็สังเกตเมนูด้านล่างครับแล้วก็ใช้ดินสอนะครับ จิ้มค้างแล้วก็ลาก มันจะเป็นการลากเงาออกมาจากตัวข้อความแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาปรับแต่งจากตรงนี้ฮะ Radius เนี่ยครับ ปรับความฟุ้ง ความชัดเจนในการแสดงผลอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ลองปรับเล่นดูได้นะครับ ก็คือเป็นการตกแต่งข้อความนั่นเองนะครับ นี่ครับ สมมติว่าได้เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการเซฟนะครับ ขั้นตอนการเซฟก็คือให้เพื่อนๆเลือกจิ้มที่เมนูตรงนี้ครับ แล้วก็มาเลือก Export แล้วก็สังเกตที่แถบเมนูตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นไฟล์ PNG เพราะว่าเราจะต้องเซฟออกไปเป็นไฟล์พื้นหลังโปร่งใสนั่นเองนะครับ จิ้มเลือกเอาไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูแชร์ แล้วก็ Save Image เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยในส่วนของการสร้างข้อความสวยๆขึ้นมานะครับ จากนั้นเราจะไปที่แอป lumafusion ครับ เปิดมาเลยครับ แล้วก็มาที่โปรเจกต์งานของเรานะครับ แล้วก็ไปนำตัวข้อความที่เราเซฟเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่อยู่ในคลังรูปภาพ นี่ครับ เราก็ไปเอารูปภาพที่เราเซฟมาเมื่อสักครู่นี้เป็นไฟล์รูปภาพนะครับสำหรับตัวข้อความ เสร็จแล้วนะครับ ลากลงมาแล้วเราก็ เลื่อนครับ ปรับขนาดความยาวของการแสดงผลนะครับ สมมติว่าเราจะเอาสัก 3 วินาทีตัวอย่างนี้ก็ยืดให้เป็น 3 วินาทีนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าไปที่หน้าปรับแต่งครับ เราจะกำหนดให้ข้อความนี้มันเคลื่อนไหวโดยการใช้เครื่องมือ Keyframe นะครับ ก็ มาที่เครื่องมือ Frame and Fit ครับ แล้วก็เลื่อนมาไว้ที่จุดเริ่มต้นแบบนี้นะครับ เราก็กำหนด Keyframe ให้กับตัวข้อความได้เลยนะครับ อาจจะต้องมีภาพอยู่ในหัวก่อนนะครับ ว่าเราอยากจะให้ข้อความมันเคลื่อนไหวลักษณะไหนนะครับ ผมจะทำดูแบบเร็วๆนะครับ จิ้มเลือกข้อความจิ้มเลือก Keyframe จุดแรกนะครับ แล้วก็ตั้งหน่วงเวลา แล้วก็ แช่ไว้จนถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลื่อนออกนะครับ ประมาณนี้ลองดูนะครับ เนี่ยครับ เท่านี้เราก็ได้ข้อความสวยๆ มาใช้งานกับแอป lumafusion นะครับ แล้วก็กำหนดการเคลื่อนไหวด้วยการใช้เครื่องมือ Keyframe นะครับ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนทำข้อความแบบนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะมาใช้การเคลื่อนไหวแบบ ดูโปรแล้วก็ดู มีมิตินะครับ ก็สามารถ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่า นี่เลยประมาณนี้ครับ ปรับความยาวให้ได้ประมาณนี้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่อยากจะกำหนด keyframe เอาเองนะครับ ต้องการจะใช้แบบสำเร็จรูปก็ สามารถจะสร้างข้อความแบบนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ แล้วก็ไปนำตัว template ข้อความสำเร็จรูปนะครับ ที่ทางช่องผมเองผมก็ทำไว้ขายด้วยนะครับ มาใช้งานนะครับ โดยการแค่ Copy ค่า ที่ผมกำหนดเอาไว้นะครับ แล้วก็มาวางใส่ตัวข้อความที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะได้การแสดงผลที่ถูกกำหนดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งสร้างเอาเองนะครับ แบบนี้เลย โอเคครับ ถ้าใครสนใจเรื่อง template ข้อความก็เดี๋ยวลองสแกน QR Code ที่ขึ้นที่หน้าจอ แล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนเลยนะครับ ที่เข้ามาดูไม่ว่าจะเป็นมือใหม่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่กำลังมองหาวิธีการสร้างข้อความสวยๆแล้วมาใช้กับงานตัดต่อแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนเลยนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ